สวัสดีครับ เรียนรู้คณิตศาสตร์จากปัญหาคณิตศาสตร์ในคลิปนี้ก็เอาตัวอย่างข้อสอบมา1ข้อนะ ให้ AB เป็นจำนวนเต็มบวก GCD ของ AB มีค่าเป็น1นะ2หารผลคูณของ AB ลงตัว ให้แสดงว่านะ GCD ของ A บวก B กับ A กำลัง2บวก B กำลัง2มีค่าเป็น1นะ คำว่าเรียนรู้คณิตศาสตร์จากปัญหาคณิตศาสตร์นั่นนะจะให้แนวคิดว่านะในการทำโจทย์ข้อนี้เนี่ย บางครั้งเราใช้เหตุผลเล็กๆน้อยๆนะก็เลยจำแนกออกมาเป็นบทช่วย นะบทช่วยแต่ละบทช่วยนั้นนะในการสอบอ้างได้เลยนะหรือว่าต้องแสดงเหตุผลให้ดู นะถ้าไม่มั่นใจยังไงก็ ถามนะครูผู้สอนนะ บทช่วยที่1นะ ถ้า GCD ของ AB มีค่าเป็น1แล้วนะ GCD ของ A กำลัง2กับ B กำลัง2มีค่าเป็น1ด้วย นะ บรรทัดเนี้ยนะมันเป็นแค่ตัวอย่างในหนังสือเรียนบางทีก็เป็นแค่แบบฝึกหัด นะในการสอบจริงนั้นนะ10 บรรทัดนี้แทบจะไม่ต้องเขียนเลยนะ แต่ยังไงก็ต้องกล่าวไว้ว่านะไม่มั่นใจยังไงก็ถามครูผู้สอนนะแต่ในคลิปนี้นะมีชื่อว่าเรียนรู้คณิตศาสตร์จากปัญหาคณิตศาสตร์นะก็จะแสดงเหตุผลแล้วก็พิสูจน์ให้ดูนะ ให้ GCD มีค่าเป็น1นะเพราะฉะนั้นนะมี xy ที่ทำให้ ax บวก by เท่ากับ1จับยกกำลังสองนะ จัดรูปพิชคณิตเห็นไหม กำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็ยังเป็นเลข1อยู่นะ ต่อไปนะให้ GCD ของ a กำลังสองกับ b กำลังสองมีค่าเป็น d นะ แน่นอนเลยนะ d หาร a กำลังสองลงตัว d หาร b กำลังสองลงตัว นี่กำลังหนึ่งนี่กำลังหนึ่งนะคูณกันก็เลยหาร a กำลังสอง b กำลังสองคูณกันลงตัว นะเพราะฉะนั้นนะ d หาร ผลคูณ a และ b ลงตัวนะ จาก1 2และ3นะเราก็จะเห็นว่า d นะหารพจน์นี้ลงตัวแน่นอนนะ d หาร ab ลงตัวก็แปลว่าหารพจน์นี้ลงตัว D นะ หาร b กำลังสอง ลงตัวก็แปลว่าหารพจน์นี้ลงตัว นะแต่ว่า3ตัวนี้บวกกันมีค่าเป็น1เนี่ยมัน d หาร1ลงตัว d ก็ต้องมีค่าเป็น1นะ อันนี้ก็เป็นการนะพิสูจน์ตัวอย่างในหนังสือเรียนทั่วๆไปนะ ทำแบบฝึกหัดท้ายเล่มให้ดู สอบจริงอ้างเลยนะ ถ้าไม่กล้าอ้างนะลังเลใจถามครูผู้สอน บทช่วยที่2นะก็อยู่ในระดับนะตัวอย่างแบบฝึกหัดท้ายเล่มนะ กล้าอ้างก็อ้างเลยนะจะได้ไปทำส่วนที่ยากกว่านี้นะ แต่นะ เรียนรู้คณิตศาสตร์จากปัญหาคณิตศาสตร์ก็จะพิสูจน์ให้ดูนะอธิบายแต่ละบรรทัด ให้ GCD มีค่าเป็น1นะ GCD ของ AB มีค่าเป็น1ให้ D เท่ากับ GCD ของ A คูณ B กับ A บวก B นะก็แปลว่า D หารผลคูณ AB ลงตัว D หารผลบวกของ AB ลงตัวนะ แต่ GCD ของ AB เป็น1เนี่ยก็แปลว่านะ D หารผลคูณก็แปลว่าหาร A หรือ D หาร B เท่านั้น นะ จะไม่มีตัวประกอบร่วมใน AB ที่เป็นตัว D นะเพราะว่า GCD เป็นเลข1กรณี D หาร A ลงตัวนะ D หาร A ลงตัวนะแล้วก็จาก1เนี่ยนะ D มาหา A บวก B ลงตัวเพราะฉะนั้น A บวก B ลบ A นะก็ต้อง D ก็ต้องหารตัวนี้ลงตัวด้วยแต่มันคือ B อ่ะนะ D หาร A ลงตัว D หาร B ลงตัวก็แปลว่า D ต้องน้อยกว่า GCD ของ AB แต่มันเป็น1เนี่ยนะเพราะฉะนั้น D ก็ต้องเป็นเลข1นะทำนองเดียวกันนะ กรณี D หาร B ลงตัว D ก็ต้องเป็นเลข1นะสรุปแล้วนะ GCD ของ A คูณ B ก็ A บวก B มีค่าเป็น1นะ ยังให้คำแนะนำเหมือนเดิมนะ ของแบบนี้มันแค่แบบฝึกหัดท้ายบทนะ ตัวข้อสอบจริงมันน่าจะยากกว่านี้นะอ้างได้ก็อ้างเลยนะ บทช่วยที่3นะอันนี้ก็อยู่ในระดับแบบฝึกหัดตัวอย่างในตำราเรียนเห็นไหมข้อสอบจริงเนี่ยจะใช้ของเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มาอ้างใช้นะถ้าเราพิสูจน์ทั้ง3บทช่วยเลยตอนสอบทำงานไม่ทันนะ มันอะไรพอจะอ้างได้ก็อ้างเลยนะ อ่ะมาพิสูจน์กันนะสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ให้ GCD AB มีค่าเป็น1นะ ต่อไปก็ให้ D เป็น GCD ของ A บวก B กับ A ลบ B D หาร A บวก B ลงตัว D หาร A ลบ B ลงตัว จับบวกกัน D ก็หารลงตัวจับลบกัน D ก็หารลงตัว นะก็แปลว่า D หาร 2A กับ 2B ลงตัว เพราะฉะนั้นนะ D น้อยกว่าหรือเท่ากับ GCD ของ 2A กับ 2B ดึงเลข2ออกมาได้เลยนะ อันนี้ก็นะแบบฝึกหัดนะถ้า กลัวว่านะ จะถูกหักคะแนนก็ถามอาจารย์ผู้สอนก่อนว่าอ้างได้เลยไหมนี่แบบฝึกหัดธรรมดาชนิดหนึ่ง GCD AB มีค่าเป็น1นะมัน d น้อยกว่าหรือเท่ากับ2ก็เป็นไปได้2กรณีคือ d เป็น1หรือเป็น2บทช่วยที่4นะข้อสอบจริงนั้นนะวิธีทำนิดเดียวแหละนะแต่ใช้เหตุผลเล็กๆน้อยๆนะในเรื่องของทฤษฎีจำนวนนะ ใช้เหตุผลมาจากตัวอย่างบ้างมาจากแบบฝึกหัดบ้าง นะอันไหนอ้างได้อ้างเลยอันไหนไม่มั่นใจถามครูผู้สอนนะ เห็นไหมเป็นผลมาจาก GCD AB เท่ากับ1นะ เพราะฉะนั้นถ้าไปอยู่ในหนังสือเรียนนะอยู่ในหัวข้อเรื่อง GCD นั่นน่ะอันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดท้ายบท4ข้อเห็นไหมบทช่วย4ข้อนี่ก็แบบฝึกหัด4ข้อนั่นเอง ถ้า GCD AB มีค่าเป็น1แล้วนะ GCD ของ A บวก B กับ A กำลัง2บวก B กำลัง2มีค่าเป็น1หรือ2เท่านั้นนะ มันหลักในการพิสูจน์ก็เริ่มต้นละนะให้ GCD AB มีค่าเป็น1นะให้ GCD ของ A บวก B กับ A กำลัง2บวก B กำลัง2มีค่าเป็น D เดี๋ยวเราจะพิสูจน์กันว่า D เป็น1หรือ2เท่านั้นนะ D หาร A บวก B ลงตัวนะ D หาร A กำลัง2บวก B กำลัง2ลงตัวนะ งั้นจับยกกำลัง2 D ก็ยังหารลงตัวนะ ตัวนี้ลบด้วยตัวนี้ก็ต้องหารได้ D ลงตัว นะเลยเหลือ 2ab D นะหาร2คูณ A คูณ B ลงตัว มัน D อาจจะเป็นเลข1ก็ได้นะถ้า D เป็นเลข1ก็จบการพิสูจน์ นะเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ว่าอาจจะเป็นเลข2ก็ได้นะ กรณี d มากกว่า1นะเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ว่า d ต้องเป็น2เท่านั้นนะ ให้ p เป็นจำนวนเฉพาะและ p หาร d ลงตัว เพราะฉะนั้น p ก็ต้องหาร 2ab ลงตัวนะ p เป็นจำนวนเฉพาะนะเลขคูณกัน2ชิ้นมอง2ชิ้นเป็น a ชิ้นหนึ่งนะกับ a คูณ b อีกชิ้นหนึ่งนะ กรณี 2.1 นะ p หาร2ลงตัว p ก็ต้องเป็น2กรณี p หาร a คูณ b ลงตัวนะแต่ GCD AB มันเป็น1อ่ะ เพราะฉะนั้น p หาร a หรือ p หาร b อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะ ถ้า p หาร a ลงตัวก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะจาก1เรารู้ว่า นะ d หาร a บวก b เพราะฉะนั้น p ก็ต้องหาร a บวก b นะ a บวก b พอลบด้วย a ก็ต้อง p ก็ต้องหารลงตัวด้วยกลายเป็น p หาร b ลงตัว P หาร A ลงตัว P หาร B ลงตัว P ก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ GCD AB แต่ตัวนี้มีค่าเป็น1อ่ะ นะเกิดข้อขัดแย้งละนะ เพราะฉะนั้น P หาร A ลงตัวไม่จริง ในทำนองเดียวกัน P หาร B ลงตัวไม่จริงนะ เพราะฉะนั้นกรณี 2.2 เป็นไปไม่ได้ก็เลยเหลือเหตุการณ์เดียวคือ P ต้องเป็นเลข 2 เพราะฉะนั้นตัวประกอบของ D มีแต่เลข 2 เท่านั้น D ก็เลยเขียนได้เป็น 2 ยกกำลัง t สมมุตินะ t มากกว่าหรือเท่ากับ2นะเนื่องจาก d หาร2คูณ a คูณ b ลงตัว2กำลัง t ก็ต้องหาร2คูณ a คูณ b ลงตัวนะ2หารทิ้งไปแล้วนะแปลว่า2ยกกำลัง t ลบ1หาร a คูณ b ลงตัวนะ t ลบ1มากกว่า1แล้วนะ เพราะฉะนั้น2ก็ต้องหาร ab ลงตัว นะ ใช้เหตุผลคล้ายๆกับเมื่อกี้ละนะ d นะ หาร a บวก b 2 ก็เลยต้องหาร a บวก b ด้วย นะ2นะ หาร a บวก a คูณ b 2นะหาร a บวก b ก็แปลว่า2ต้องน้อยกว่า GCD ของ2ตัวนี้ นะ แต่ GCD ของ2ตัวนี้มีค่าเป็น1เนี่ยนะเราพิสูจน์ไปแล้วนะ ไม่จริงละเกิดข้อขัดแย้งอีกนะก็แปลว่า t มากกว่าหรือเท่ากับ2ไม่จริง t ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ1มัน d เป็น1หรือ2นะ สรุปแล้วนะ GCD ของ a บวก b กับ a กำลัง2บวก b กำลัง2มีค่าเป็น1หรือ2เท่านั้น นะมี4บทช่วยนะ บทช่วยทั้ง4อันนั้นนะก็เป็นเหตุผล ในเนื้อหาทฤษฎีจำนวนนะบางครั้งก็เป็นตัวอย่างนะครูผู้สอนก็ยกตัวอย่างให้ดูบางทีไม่พิสูจน์ได้ซ้ำไป บางทีก็เป็นแบบฝึกหัดท้ายบทนะ มาดูข้อสอบจริงกัน นะเพราะฉะนั้นบทช่วยแต่ละบทช่วยนะจะต้องพิสูจน์มากน้อยยังไงนะ รีบถามครูผู้สอนเลยนะเวลาสอบจริงนะ แต่นี้มาดูตัวข้อสอบเหลือแค่นี้เองนะเหลือหน้าเดียวเลยแหละ AB เป็นจำนวนเต็มบวก GCD AB เป็น1 2 หาร A คูณ B ลงตัว ให้พิสูจน์ว่า GCD ของ A บวก B กับ A กำลัง2บวก B กำลัง2มีค่าเป็น1อันนี้ก็ให้ GCD AB เป็น1นะ GCD AB เป็น1นะ2หาร AB ลงตัว นะก็แปลว่า AB นะ เป็นเลขคี่ก็ไม่ได้นะเป็นเลขคู่ก็พร้อมกันก็ไม่ได้นะก็แปลว่าตัวหนึ่งเป็นเลขคู่อีกตัวหนึ่งต้องเป็นเลขคี่นะหรือตัวหนึ่งเป็นเลขคู่อีกเป็นเลขคี่สลับกันนี่แหละนะ โดยไม่สูญเสียสาระสำคัญของกรณีทั่วไปในภาษาตำรานะ เราก็เอากรณี A เป็นเลขคู่ B เป็นเลขคี่มาคำนวณต่อมาพิสูจน์ต่อ A เป็นเลขคู่เขียน A ในเทอมของ 2n B เป็นเลขคี่เขียน B ในเทอมของ 2m บวก1 GCD ตัวนี้นะ A บวก B แทนค่าละ A กำลัง2 B กำลัง2นะตัวนี้จัดรูปเป็น2คูณ mn บวก1นี่เลขคี่แล้วนะ 4n กำลัง2 4m กำลัง2 4m บวก1 4คูณเลขแล้วก็บวก1อันนี้ก็เลขคี่นี่ก็เลขคี่นะ2นะหารเลขคี่ไม่ลงตัวหรอกนะ แล้วเราพิสูจน์ไปแล้วเนี่ยนะ GCD ตัวนี้ไม่1ก็2นะเพราะฉะนั้นนะ GCD ของ A บวก B A กำลัง2บวก B กำลัง2ต้องเป็น1เท่านั้น นะเพราะคำว่าเรียนรู้คณิตศาสตร์จากปัญหาคณิตศาสตร์นั่นนะ บทช่วยทั้ง4บทมีความสำคัญมากกว่าข้อสอบ2บรรทัดนี้อีกนะ ข้อสอบ2บรรทัดนี้นะอนาคตอาจจะเป็นแค่บทช่วยโดยซ้ำไปนะ เพราะบทช่วยสำคัญนะข้อสอบ สอบครั้งเดียวก็ไม่ค่อยวนกลับมาหรอกนะ แต่เหตุผลเล็กน้อยในบทช่วยข้างหน้านะถูกใช้เรื่อยๆ GCD AB เท่ากับ1เพราะฉะนั้น GCD ของ A กำลัง2 B กำลัง2มีค่าเป็น1เป็นสูตรนำไปใช้ได้เลยนะ เอาละนะพบกับสาระน่ารู้แบบนี้ได้ในคลิปต่อๆไป เรียนรู้คณิตศาสตร์จากปัญหาคณิตศาสตร์ สวัสดีครับ